อยากได้พี่ agent ที่คอย progress ตลอดเวลา ถ้าไม่มี progress มาตลอดทำให้เรากังวล อันนั้นก็คืออนาคตเรา แนะนำ Win Education ช่วยได้ทุก process สวัสดีค่ะ ชื่อวินนี่นะคะ กำลังไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัย University of Western Australia คณะ Biomedical Science ได้รับทุน 6,000 Australian Dollar ใช้บริการกับ Win Education ค่ะ ส่งรายละเอียดมา ซึ่งรวดเร็วมาก <laughs> พี่เขาคอยไลน์มาบอกตลอด เราสามารถไว้ใจเขาได้ก็เป็น impression ที่ดีมากๆ เลือกที่ไป UWA ก่อนเลย เพราะว่าเขาดังด้าน research มี support ไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องมือที่ค่อนข้างจะทันสมัย
ปรึกษาเรียนต่อ UK USA ออสเตรเลียกับพี่วิน Education ตัวแทนอย่างเป็นทางการกว่า 200 มหาวิทยาลัย
พี่วินมีแจกโค้ดลับท้ายคลิป พร้อมข้อมูลทุน ดูให้จบนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับพี่วิน Education นะคะ เราอยู่กันที่
The University of Western Australia ค่ะ
หรือ UWA นะคะ แล้วก็ Special Guest ของเราในวันนี้
วินนี่นะคะ เรียนป.โท Neuroscience อยู่ที่ UWA
เปิดคลิปกันที่
ทะเลสาบใกล้มาก 19 ถึงมหาวิทยาลัย
ถึงเลยค่ะ
นะจากในเมืองเนี่ย เราสามารถนั่งบัสมาได้เลยเนาะ
นั่งบัส 950 นะคะ หรือจะนั่ง Purple Cat ก็ได้ค่ะ ฟรี
ว่าค่าบัสที่นี่ถูกมาก ถูกกว่า BTS บ้านเราอีก 20-30 บาท สะดวกสบายมาก ๆ เลย เดี๋ยวไปทัวร์ campus กับน้องวินนี่กันเลยค่ะ
ไปเลย ซ้ายมือนี่คือ Guild Village นะคะ มาเอาสติกเกอร์แปะพวกแบบ Student ID card ไว้เป็นส่วนลด หรือว่าพวก merchandise ก็สามารถมาซื้อที่นี่ได้เหมือนกัน
ด้านนู้นที่เราเห็นอยู่ พี่ได้ยินมาว่าเป็นอาคารหลังแรกของมหาวิทยาลัยเนาะ
ของมหาวิทยาลัย สมกับที่เป็น Group of Eight เนาะ
จุดถัดไปที่เราจะไปดูก็คือ
Winthrop Hall ค่ะ
Winthrop Hall จะสวยยังไงเดี๋ยวน้องวินนี่พาเราไปดูกันดีกว่า
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ข้างหลังคือ Winthrop Hall ค่ะ
สวยมาก ๆ เลยนะคะ Winthrop Hall คืออะไรคะน้องวินนี่
Ceremonial Hall เอาไว้ใช้แบบทำกิจกรรมพวก graduation รับน้องใหม่
รวมถึงเมื่อเรารับปริญญาด้วยเป็นแบบ iconic point ของที่นี่ต้องมาเยี่ยมชมนะคะ
ใช่
บางคนก็เห็นมานั่งเล่น นั่ง chill
มานั่งเล่นเราไป Baylis กันดีกว่าค่ะ ไปตึกเรียนวินนี่เอง
ถึงแล้วนะคะ
ถึงแล้ว
ตึกเรียนของน้องวินนี่
ตึก Baylis ค่ะ ตึก Molecular Science บันไดตรงนี้รูปของ DNA
อิงกับเรื่อง bio ด้วย
ใช่ ห้องเรียนจะเป็นพวก seminar room
ชั้นนี้ก็จะเป็นห้องแลบแล้วก็เป็นห้องเรียนด้วยถูกไหมคะ
ก็จะมีแบบ list ว่าใครอยู่ห้องไหนบ้าง อาจารย์คนไหนอะไรเงี้ยค่ะ เวลาเรามา
เทอมหนึ่งน้องวินนี่ลงกี่ unit คะ
4 unit ค่ะใช่
4 unit
แต่ละคนสามารถเลือก unit ตัวเองได้ ตารางก็จะไม่เหมือนกัน
ว้าว มีห้องแลบใช่ไหมเอ่ย
ใช่ห้องแลบค่ะฝั่งนี้เอาไว้ให้ทำแลบได้
ได้ลงมือปฏิบัติจริงใช้ facility ในคณะเราได้เลย
ค่ะ ห้องก็ใหญ่เพราะว่าต้องรับรองนักเรียนหลายคน เราจะอ่าน journal แล้วก็มา discuss ในห้อง อาจารย์จะได้เข้าถึงนักเรียนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจารย์ก็จำชื่อได้หมดเลยค่ะนักเรียน อันนี้จะเป็น student office ค่ะ ถ้าเรามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถจะเข้ามาขอความช่วยเหลือได้ค่ะ
แต่ละคณะก็จะมี student officer ที่ support
ใช่
ตึกนี้ก็คือเป็นสำหรับน้องที่เรียนพวกแบบ Arts and Social Science อะไรนั้น
ใช่ที่เด็ดที่ต้องพามา
เด็ด
เพราะว่าข้างหลังเลยค่ะ
ดู
มีนกยูงค่ะธรรมชาติค่ะ
เนาะ
มันก็จะเดินป้วนเปี้ยนไปเรื่อยๆ
ห้องสมุด
มี library จับกลุ่มอ่านหนังสือกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะมีโซนแบบ
ได้
quiet zone เป็นโซนสำหรับแบบ discussion แล้วก็มีอีกโซนหนึ่งที่ชอบมากๆเลยค่ะ
เนาะ
คือโซน outdoor ค่ะ จะสวยมาก
ธรรมชาติมาก
สำหรับค่ากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ week นึงก็จะประมาณ 60-70 เหรียญ ค่าหออยู่ห้องเป็นแชร์ 4 คน Week ละ 252 เหรียญ รวม include ค่าน้ำค่าไฟแล้วครบจบเลยสำหรับเรื่องเรียน iPad ค่ะ สามารถจด annotate ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคณะก็อาจจะต้องใช้คอมด้วยมา run พวก Data อะไรแบบเนี้ยค่ะ ถ้ามาเรียนก็แนะนำว่าพกมาทั้งคู่จะดีที่สุด เพราะที่นี่เขาพยายามลดกระดาษนะคะ ชอบมาก ๆ เลยคือที่นี่เขา allow opportunity ให้เด็กแบบถามตอบในห้อง กล้าถามกล้าตอบตลอด ก็จะมีเพื่อนค่อนข้างเยอะ เจอหน้าไม่ค่อยซ้ำกันเลย
วันนี้นะคะพี่วิน Education กับน้องวินนี่ก็ได้พาทัวร์ campus กันแล้วนะคะ สนใจที่จะเรียนต่อที่ออสเตรเลียหรือเรียนต่อที่ UWA นะคะ ก็สามารถติดต่อ Win Education ได้เลยนะคะ
อยากแนะนำให้คนมาเรียนที่ UWA นะคะ เป็นเมืองที่เงียบสงบเหมาะกับการเรียนมาก ๆ ค่ะ ติดต่อผ่าน Win Education นะคะ
บ๊ายบาย
สำหรับ University of Western Australia เขามีทุนให้ด้วยนะคะ ทุนการศึกษาสูงสุด 12,000 Australian dollar ต่อปี รายละเอียดเพิ่มเติมทักหาพี่วินด่วน แล้วพบกันนะคะทุกคน